มีทฤษฎีหนึ่งกล่าวไว้ว่า เวลาที่อากาศร้อนเนี่ย เราต้องมาเล่นเกมผีครับ แล้วเราจะหนาวจนขนลุกเลยแม่จริงปะเนี่ย <laughs> แล้วดูเกมนะเว้ย เปิดหน้าจอมาก็ดูแล้วว่าแม่งจริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง คือแบบ นี่มันฝันร้ายชัดๆ พวกคุณอาจจะไม่เชื่อเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็ได้ แต่เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์จริงแน่นอน เรื่องมันเกิดขึ้น ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับมาที่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มิกุ โอ้มาโอ้ล่วงมาจากไหนวะ มิกุโดดหน้าผามาเหรอเจโต เจโต มิกุ เออเอาฮะ what the เฮ้ยเฮ้ยมิกุไอ้เฮ้ยเลยคออะไรเอาหายหายหายเฉยหายเฉยมิกุ โคตรน่ากลัวมิกุเฮ้ยเฮ้ยมิกุมามิกุมาเดี๋ยวประตูประตูประตูเปิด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 ทันปะเนี่ยอ๋อกด shift เพื่อวิ่งโอ้ขอบคุณที่บอกไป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  อะไร Twintelle อ่ะอ๋อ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 พระเจ้า ผมขอบอกเลยว่านี่เป็นเกมที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเจอมา ตาย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายแล้วมีเพลง World is Mine ด้วยเหรอวะเคเค ไปครับอย่าเสียเวลารอบนี้มิกูจะร่วงมาปะ เอ้ยร่วงมาจริงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกกน ส่องส่องส่องเอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ดีนะฟินดีอ่ะ ดับไปอีกแล้วโอ้โหมิกูมามิกูมามิกูมาโอ้ เกมนี้แม่งมันหนาวตรงไหนเนี่ยแม่งยิ่งเล่นยิ่งร้อนกว่าเดิมอ๋อโอ้โอ้ปิดประตูปิดแล้วปิดแล้วเยี่ยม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 ก็คือห้ามเจอมิกุเลยใช่ไหมถ้าเจอนี่เลี้ยวหลบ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  รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นขุยครับดีที่สุดแล้ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอ้ยล็อกเหรอไม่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 ปิดปิดปิดปีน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 กด F F อุ้ยปีนออกทางหน้าต่างอุ้ยนี่
ปีนออกทางหน้าต่างโอ้ยนี่
เชดเด้นี่แม่งน่ากลัวกว่า Slender Man อย่างเงี้ย เสียงแบบนี้นี่ยำสยองชัดๆไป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 เอาใหม่ตายแล้วตายอีกเนี่ยมิกุมิกุร่วงมายังมิกุ แม่งร่วงแล้วร่วงอีกภาพเดิม เฮ้ยมันเปิดประตูไม่ออกวะเอาต้องไปเจอมิกุไปส่องกกนก่อนใช่ไหมจัดไป เอ้ยอ้อกระโดดขึ้นคอมได้ด้วยเยี่ยม ครับนั่นแหละครับไหนไหนไหนเฮ้ยมาแล้วเลี้ยวหลบ ไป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 เปิดเปิดเปิดเมื่อกี้รู้สึกว่าให้กด S ใช่ไหมตอนที่เจอเสียงเพลงยำสยองนั่น <laughs> เรียกเสียงเพลงยำสยองด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนู้นไม่ใช่มันไปตรงไหนก็ตายอะเกมนี้แม่ง F มาโอ้ยกด S กด S หลบหลบหลบไงไงไง ประตูประตูประตูเปิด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 ได้เว้ยผ่านเว้ย ตายอีกรอบนี่เลิกแล้วนะเว้ยเลิกแล้ว ตรงอย่างเดียวแล้วกัน วิตัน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 เสียงอะไรวะ มาทางนี้ทางนี้ดิบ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 ไปดิบไปดิบไป <laughs> รู้สึกน่ากลัวเสียงแม่งมาจากไหนเนี่ย ใจเย็นๆนะมิกุนะ โอ้ยเหงื่อหยดเข้าตาแล้วไหนบอกจะหนาววะนี่มีประตูประตูเอาทางตันเหรออะไรวะเฮ้ยนี่ประตูเอาเปิดไม่ได้ เฮ้ย เสียงเพลงแม่งมา มิกุไปเปิดคอนเสิร์ตที่อื่นเลยเอาตันอีกแล้วกำ ชิปเป่ง หนูอยากจะเลิกแล้วเนี่ยร้อนอยากจะไปอาบน้ำมากกว่าเล่นเกมนี้แม่งไม่หายร้อนทฤษฎีแม่งผิดแน่นอนอะ เสียงอะไรวะ เสียงแม่งอยู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยว ทางไปมันอยู่ไหนวะ เกมนี้แม่งเพื่ออะไรวะทำเพื่อใครหนีจากมิกุเหรอหนีทำไม ทำไมต้องหนีด้วยแม่งโคตรจะน่ากลัวเลย ต้องทำไงวะนี่เหรอ ว่าทางเนี้ยถูกแล้วเนี่ย ไม่มีว่ะ กามวิ่งแม่งนี่เลยนี่ เฮ้ยนี่วะนี่วะคอนเสิร์ตวะ เสียงเหมือนคอนเสิร์ต ไหนวะ เสียงคอนเสิร์ตไหนทางไหนวะ เอ๊ะทางขวาทางขวา ไหนอะ ทางขวาประตูเนี่ยนะ เหมือนว่าจะมีเสียงดังจากประตูนี่ครับแต่เปิดไม่ออกแล้วไงอะมันดังมาจากตรงนี้ครับแล้วทำไงอะ เปิดประตู อะไรอะ คันโยกอ๋อเอาวะเอาวะ ตู active แล้วแล้วไงอะ ตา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  เพื่ออะไรวะเกมนี้แม่ง ใช้คันโยกแล้วไม่ใช่วะไปต่อได้ไหมเนี่ย ตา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 เอาค้าง หืมอ๋ออะไรมิกุ ต้องรีบแล้วรีบอะไร แม่งไม่เห็นหนาวหายหนาวเลย ไปเถอะ ไปอาบน้ำดีกว่าแม่งทฤษฎีนี้ผิดครับไปใครคิดไปคิดมาใหม่เลยไอเล่นเกมผีแล้วจะหายร้อนเนี่ย แม่งร้อนกว่าเดิมอีก